วันนี้เราอยู่ที่วัดสว่างหัวนาคำ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นแหล่งสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีความสวยงาม อันนี้ก็คืออุโบสถสิมอีสานไม้พันธุ์นานาชาติ โดยมีท่านพระครูศรีปริยัติเป็นเจ้าอาวาส และก็เป็นเจ้าคณะอำเภอแห่งนี้ด้วย ในการสร้างก็จะเป็นคล้ายๆ แบบผสมผสานกึ่งสิมโบราณอีสาน ที่จำลองมาจากหลวงพระบางนี่จะมีความสวยงามตระการตา มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นจำนวนมากในภาคอีสานตลอดถึงกรุงเทพมหานครด้วย ซึ่งท่านได้ก่อสร้างเสร็จเมื่อปี พ.ศ. 2561 ที่ผ่านมาก็มีการเฉลิมฉลองใหญ่ มีการตัดหวายลูกนิมิต แล้วก็ผูกพัทธสีมา ก็มีโอกาสมาถวายงานท่านเป็นพิธีกร นี่ก็จะเป็นสิมไม้พันธุ์นานาชาติ ที่องค์ท่านพร้อมคณะศิษยานุศิษย์ได้จัดทำสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นยึดเหนี่ยวของจิตใจ จะเห็นได้ว่าเป็นอุโบสถไม้พันธุ์นานาชาติที่ใหญ่ในจังหวัดกาฬสินธุ์อีกแห่งหนึ่ง มีความสวยงาม ถ้ามีโอกาสก็จะพาคณะศรัทธาญาติธรรมเราได้มาเยี่ยมแล้วก็มากราบสักการะถวายองค์ท่าน นี่อันนี้ก็คือภายในของอุโบสถ จะมีความสวยงามตระการตา นี่ก็คือภายใน สามารถเสิร์ชดูได้ใน YouTube ช่องต่างๆ ที่เขามาถ่ายทำไปแล้ว จบการนำเสนอเพียงเท่านี้